เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็อยู่กับ E A นะคะ C C O O Z นะคะนะคะ ไอ ดี ของหนูแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็สามเก้านะคะ ผมก็ทุกคนบอกว่ามีคนหา ไอ ดี หนูหาไม่เจอใช่ไหมนี่นะคะหนูแตะตัวแบบตัวนี้เลยมองไม่เห็นอ่ะขอหาแบบเพื่อนๆนิดนึงมันมองเห็นเปล่ามองเห็นแล้วนะตัวเราเองนะคะ ตัวเราแบบนี้แหละ แต่เราชอบใส่ตัวแบบนี้แหละ ดูนะคะทุกคนเรามีสัตว์เลี้ยงด้วยแต่เรามีเพชรสามก้อน มันหานิดนึงค่ะนี่นะคะนี่คือมิชานะคะเราใส่อันนี้โลมาแล้วก็แมสซีนนะคะ แล้วก็โอลิเวียแล้วก็ทีวานะคะแล้วก็ทีวาแล้วก็มิมิเกลนะคะ แล้วก็ลาแล้วก็
Rocking it just like that.
ด้านะคะด้านะคะเยอะแยะนะคะที่ชม
Time to slice and dice.
ว่า ทุกคนบอกว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ใครที่รับชมดูด้วยนะคะนี่ค่ะมันไม่ใช่อ่ะทุกคนกดที่หน้าเว็บไหนนี้แล้วก็กดที่สีขาวใช่ปะแล้วก็กดแล้วก็ ไอ ดี ตอนนี้นะคะพอจะหาเราได้แล้วก็ต้องกดตอนนี้นะกดที่นี่กดตัวนี้อ่ากดที่หน้าเพื่อนก็กดกดสองคู่แล้วก็กดตอนนี้ก็กดประเทศไทยสีขาว
Rocking it just like that.
เป็น
Time to slice and dice.
อ่าตอนนี้เข้ามานี่นะคะเก้าหนึ่งสิบเก้าศูนย์เก้าเจ็ดพอเราออกอีกทีมันจะจะมันจะเรากดอีกทีนะคะกดอีกทีมันจะเปลี่ยน ไอ ดี ค่ะอ่ะ มันจะเปลี่ยน ไอ ดี นี่นะคะ เก้าหนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่เก้านะคะเจ็ด นี่แหละที่เราเป็นเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนเนี่ย อืม แค่สอนสองแค่จะเป็นเพื่อนเฉยๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ใครที่จะให้เราทำยังไงแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องชมพูด้วยแล้วก็ มายู มายูดีด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามมายูดีด้วย เขาเป็นคนที่ทำ ทำอะไรนะ ทำมังกี้คุงเขาเราชอบมังกี้คุงมาก หากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะบาย เออแล้วแป๊บนึงคน ทุกคนที่ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะบาย ไปก่อนนะ